สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ย เรียกว่าไงดี กิจกรรมเยอะมากนะครับแจกของเยอะมากเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่าก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบปีกว่าๆเนาะ2 ปีใช่นะครับผม ก็แล้วก็มี login รายวันด้วยถ้าท่านผู้ชมยังไม่ login ก็มา login กันด้วยนะครับผมเพราะว่าของดีมากเลยเนาะ แล้วแบบกิจกรรมตึมเลยนะครับผมโดยเฉพาะอันนี้คือผมพยายามทำอยู่นะ จะเอาอันสุดท้ายให้ครบด้วยเพราะว่ามันได้ลูกบาศก์สายรุ้งนะครับผมแล้วมันได้นี่ด้วยท็อปปิ้งแสงจันทร์10 อันเนี่ย คือโคตรดีนะเอาจริงๆคือท็อปปิ้งใหม่นะครับผมมันเพิ่มความสามารถที่เยอะขึ้นเลยนะ มาในวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชากันเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งตู้ที่จะเปิดกันจะเป็นตู้ของตัวละครใหม่นะครับนั่นคือคุกกี้รสบูพายนะครับผม แต่ผมได้เข้ามาแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมจากการ login รายวันนั่นแหละ คือกู login อันสุดท้ายอะวันที่ 28นี่แหละแล้วแบบอยู่ดีก็ได้เฉยเลยทั้งที่แบบผมตั้งใจจะมาอัดคลิปนะแต่แบบผมได้ก่อนอัดคลิปอีกแล้วอะก็รู้สึกเสียดายอยู่เหมือนกันนะแบบเชี่ยกูจะมาอัดแท้แต่กูได้ก่อนอีกแล้วครับท่านเหลือจะเชื่อ มา เอาเป็นว่าเราก็มาเปิดหาเขากันสักนิดสักหน่อยนะครับผมเอาสักประมาณ 30,000 เพชรก็น่าจะกำลังดีนะในคลิปนี้นะครับมา เราก็มีคุกกี้ระดับสูงก็คือตู้ธรรมดามีลูกบาศก์ไหมไม่มีเลยเพราะผมเปิด skin ไปหมดแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ย skin ผมขาดแค่ นี่เลย รสเชอรี่ผมขาดเชอรี่ตัวเดียวเว้ยถ้าได้มาผมจะขอบคุณมากเลยนะเพราะอีก5ตัวที่เหลือเนี่ยคือผมได้ไปหมดแล้วนะครับผมแล้วมันคุ้มมาก อยากได้เชอรี่จริงๆนะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยสุ่มอันนี้ก่อนนะครับผมตู้ปกติเนาะไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ มา ขอเห็น Ancient ไม่ก็ Legendary สักครั้งหนึ่งในคลิปนี้นะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ผมจะรู้สึกว่า success มาก อ่ะมาตัวเดียวเองดูซิว่าตัวอะไรเอ่ย Rare ถ้าเป็น Ancient ผมขอเพียววานิลาเพราะว่าผมจะทำเพียวขึ้น5ดาวแล้วนะครับผม ถ้าเป็น Legendary ขอ อะไรดีเอ่ยนั่นสิ โอ้โหกูได้จากมึงกี่ทีแล้วนะ Sparking พระเจ้า ได้บ่อยมาก ทั้ง skin Sparking ผมก็ได้โคตรบ่อยทั้งตัวละคร Sparking ผมก็ได้โคตรบ่อยได้จนแบบพระเจ้าอะไรวะเนี่ยพอหมดข้ามนะฮะ ทำไมผมได้แต่ Sparking วะกูถามจริง บางทีมันก็เยอะไปนะ ไอตัวละครที่ผมไม่คิดจะใช้งานนี่คือแบบ ออกให้ผมรัวๆเลยนะ อีก2ตัวโอเค มาลุ้นกันนะฮะว่าตัวอะไร ออก Epic ขอบคุณมาก ไม่มีอะไรมากจากว่าขอบคุณมาก มาการอง ไม่ใช่การองสิ เรียกว่าอะไรวะ เอแคลร์ ดีดีดีได้เอแคลร์ถือว่าดีนะฮะ เพราะว่าเอแคลร์เนี่ยเป็นตัวละครเพิ่ม damage ที่ดีมาก เป็น support นะฮะ อู้เศษด้วยเหรอ เจ๋งอยู่นะ แล้วตัวนี้ดูซิว่าตัวอะไรนะฮะ เรียบร้อย Legendary Yes <laughs> Let's fucking go <laughs> โอ้ย แสงจันทร์ว่ะ โอ้ย คุ้มนะ ผมคุ้มแล้ว แสงจันทร์1ดาว โอ้คุณดู มาแล้วครับผม ผมไม่เกลือแล้วโว้ย โอ้ย เยี่ยมจริงๆเว้ย แสงจันทร์ แสงจันทร์ อู้หูแล้วได้เศษ dark choco ไม่ใช่ dark dark โกโก้มาเพิ่มด้วย โอ้ย แสงจันทร์ว่ะ ก็มาดิครับพี่น้องฮะ โอ้โห โอ้โห แล้วก็เกลือเลยเหรอ หลังจากได้แสงจันทร์เมื่อกี้นี่คือกูเกลือยาวๆ ดูซิว่ากี่ตัว เฮ้ย เอาเว้ย แสงจันทร์มาว่ะ โอ้โห ใครจะไปคิดว่าแสงจันทร์จะโผล่วะ ไม่คิดนะเว้ย คือผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบราชินีน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย ไม่ก็นางฟ้าทะเลอะไรอย่างเงี้ย แบบแสงจันทร์โผล่เฉย พระเจ้า พอดี Epic ยูนิคอร์นเหรอ ไม่ใช่ มัดแลนด์ ไม่ใช่ ตัวอะไรวะ ฟิองเซีย ฟิองเซีย โอเค กำลังเดาอยู่เลย ดั้งเดาเลยตัวอะไรวะ มา ต่อกันนะฮะ เฮ้ย คุ้ม คุ้มแล้ว ผมคุ้มแล้ว แสงจันทร์นี่คือผมโอเค is done คลิปนี้กู success นะ จบแล้ว ขอแค่นี้คือผมโอเคมาก ผมพอแล้วเนี่ยตอนนี้ คือไม่ต้องการอะไรเพิ่มแล้วนะ โอ้ย แสงจันทร์โว้ย เบอร์รี่ อะไรวะ ราสเบอร์รี่เหรอ ใช่ไหม ราสเบอร์รี่ ใช่ใช่ ไปหมดแล้วนะครับ กับแป้นพิมพ์ปกติ โอ้ย เอาโว้ย yes สมบัติ อ่ะ สมบัติด้วยแล้วกัน แปะก็ให้ โอ้โห แม่งคัมภีร์ไม่ได้เลย มา main course ของเรานะครับผมกับคุกกี้รสบูพาย ผมขอสัก2ดาวก็พอ ถ้าคุ้มสุดเนี่ยคือขอ3ดาวเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะ ไปเลยเลยดีกว่านะครับผม พ่อมด โอ้โหเอ้ย พ่อมดมาทำไมเนี่ย กล้าหาญกับสตรอเบอรี่ และก็ได้ โอเค 1ตัว อุ้ย เศษ วันนี้เศษแตกเยอะมากนะ ทั้งเศษ Legendary แล้วก็เศษ Ancient แตกเยอะมาก เออ หรือว่าวันนี้มันวันขาขึ้นของผมวะ คือเมื่อกี้มันคุ้มนะ ขาขึ้นมากเลยอะ เรียบร้อย yes บูพายตัวที่2ของไอดีของเรานะครับผม โอเค ดาวแรกมาแล้วกับบูพาย ไปกันต่อนะครับผม โอเค ติดกันเลย เรามาดูกันดีว่ากี่ตัวเอ่ย ตัวหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม เรามาลุ้นกันนะฮะว่าจะใช่บูพายหรือเปล่า ออกอะไร ออก น้ำตาลหิมะ ทำไมวะ ขอเช็ค rate หน่อยดิ rate 0.05 โคตรเอาอ่ะ ผมโคตรจะเอานะกับ 0.05 ออกให้กูได้ยังไงวะเนี่ย กูงงมากเลย พอหมดข้ามนะฮะ โอเค โอ้โห วันนี้ดวงผมดี ผมใช้หมดแล้วนะดวงเนี่ย คือ นั้นนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ดวงชะตาจะพานำเราไปนะฮะ 2ตัว โอเค เฮ้ย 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 เพียว โอ้โห Holy Berry โอ้พระเจ้า คลิปนี้ คุ้มจัด ทั้ง Legendary 1ตัว และ Ancient อีก1ตัวนะครับผม โอ้โห 3ดาวนะ Holy Berry โว้ย มาว่ะ แล้วออกอะไรอีกอะ อุ๊ หมาป่าใช่โอเคไม่ใช่หมาป่ามันเรียกว่าอะไรวะ ครานช็อกโกชิปนั่นแหละใช่ใช่ใช่จำชื่อนายไม่ได้ อุ้ยเอาเรื่องว่ะเท่าไหร่วะ Ancient เนี่ยอยู่ไหนมี super ancient 0.05 อีกแล้วเหรอถามจริง ancient ก็คือ0โอ้คลิปนี้ 0.05 แตก2ตัวให้ผมเลยโคตรคุ้มเลยนะครับผมมารอบเสียเพชรเราจะเปิดกัน10รอบจนเหลือเพชรทั้งหมด190,000เพชรนะผมจะเปิดให้เหลือประมาณนี้นะครับผม โอ้ย อะไรครับเนี่ยคลิปนี้ บอกแล้วว่าดวงผมมาว่ะ success จริงๆนะ Ancient 1ตัว Legendary อีก1ตัวโอ้โห แล้วทีนี้ก็เกลือยาวไงใช่ไหม เพราะหมดแล้วไงดวงผมอ่ะ โอ้โห คนบ้าอะไรจะแบบได้ติดกันนะเนาะมันไม่มีทางอยู่แล้วแหละ นี่ไงแม่งแบบโอ้โห ยับยับบอกเลยว่ายับวันนี้คือยับนะฮะ โหจะไม่มีเลยเหรอ โอเคตกใจนึกว่าไม่มีซะละ อีกกี่ตัวเอ่ย อีก1ตัวนะครับผม มาดูซิว่าตัวอะไร ออก หลุดเลยซากุระโอ้โห ถามจริงอะไรเนี่ยหลุดรัวหลุดเลยรัว โอ้พระเจ้า ไปเรียบร้อยซากุระนะครับผม โอเคมาขอ3ตัวด้วยกันในมัลตินี้ได้หรือเปล่า3ตัว มา โอ้ยตัวเดียวเองโอเคเอ้าไม่ใช่ตัวละโอเคตัวต่อไป มาลุ้นกันว่าจะใช่หรือเปล่านะครับผม กับบูพาย มาออก yes วู้น่าจะ2ดาวแล้วปะตอนนี้น่าจะ2ดาวแล้วนะครับผม แต่คลิปนี้ไม่น่า3ดาวอ่ะโอเค2ดาวในคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ3ดาวน่าจะทำไม่ไหวนะครับผมจังหวะนี้ เหลือกันอีกแค่ไม่กี่ multi แล้วหลังจากนี้ ข้ามพอมดมาคือข้ามนะฮะ โอ้โห เหลืออีก2 multi นะหลังจากโอเคอีก2 multi นะครับผม โอ้เพชรผมนี่ก็เยอะจริงๆจะประหยัดใช้ก็ประหยัดพยายามประหยัดอยู่นะช่วงนี้ ไป multi สุดท้ายในคลิปนี้เลยกันเลยนะครับผม ออก epic ปิดท้ายสวยๆงามๆสักทีนึง โอเค อย่างน้อยก็ปิดท้ายได้ดีเว้ย คลิปนี้ไม่เกลือผมบอกเลยว่าไม่เกลือผมกล้าพูดจากใจจริงเลยว่ามันไม่เกลือนะครับผมทั้ง ยังไงมันก็ไม่เกลืออยู่แล้วผมว่าได้ Ancient แล้วก็ Legendary อย่างละตัวเนี่ย จะโอ้ฮะซากุระอีกแล้วเหรอฮะ อย่างว่ะ ทำไมได้บ่อยจังอะ ไม่นี่ไม่ใช่ตู้ rate up ของเธอนะซากุระออกให้อย่างบ่อย โอ้ อันนี้ อะไรวะชื่อว่าอะไรวะ อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละชะเอม ชะเอม หลุดเลยอีกแล้วครับผมแต่ไม่เป็นไรถือว่า success นะในคลิปนี้ผมให้ผ่าน
นี่ก็ต้อง
แบบผ่านไปเลยอ่ะ
แดมิตรภาพของเรา
เนี่ยโฮลี่เบอร์รี่ผมก็3ดาวก็เก่งขึ้นมหาศาล
ได้เวลาปาร์ตี้ เวทมนต์
นี่เลยนี่คือ
และท้องฟ้า
ของเด็ดแสงจันทร์1ดาวของเด็ดมากว้า
แห่งนี้ ช่างดูเหมือนความฝัน
โอเค ค่าความสัมพันธ์ตรงไหนเพิ่มวะ อ๋อนี่โอ้โหแสงจันทร์กับ <laughs> นางฟ้าทะเล
ต่อให้ภายนอกจะดูเปลี่ยนไปแต่ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย
อัพอันนี้
จะหาชุดเท่ๆให้เธอใส่
โอเคมาอัพกันเลยนะครับหมูพาย2ดาว
เวลาอ่าน ใจฉันสงบที่สุด ไม่เคยลืมทำความสะอาดหอสมุดแม้แต่วันเดียว แสงแดดไม่เอื้อ
โอเค เฮ้ยสุดยอดว่ะ คลิปนี้คือไม่มีคำพูดนอกจากคำว่าสุดยอดเลยนะคือแบบ ผมนี่มันดวงดีจริงๆ คนอะไรจะดวงดีขนาดนี้ไม่มีทาง <laughs> อยากดูซิว่ามี quest เคลียร์สำรวจโลกความมืด20ครั้งแล้ว ทำได้เลยนะแต่แบบ ยังไม่อยากทำอ่ะ <laughs> ดูอย่างอื่นก่อนเผื่อมีนะครับอันนี้คือเคลียร์สำรวจโลกมีวิวีในทีม15ครั้ง ชนะคิงรอวารีนามิลกี้เวย์อ่าฮะ อ๋อโอเคง่ายๆเลย อืมฮึ ข้ามเลยข้ามเลยนาฬิกามีก็ใช้นะฮะ อีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึง จะมีไหม เช็คชื่อกิลเนาะเมื่อกี้เห็นเดี๋ยวไปเช็คนะฮะ โอ้หมดแล้วโอเค นพลกิล ถ้าใครอยากเข้ากิลผมก็เข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าไงดี คนก็เริ่มออกกิลผมไปเลยละอันนี้คือกิลที่ผมสร้างเองนะ คือผมก็นะ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยคือกิลโล่งๆล้างๆเลยนะไม่ได้ตกแต่งสวยงามอะไรทั้งนั้นเพราะว่าผมไม่อยากหาทรัพยากรมาเติมนะฮะ ก็เดี๋ยวหาคนที่ไม่ได้ออนมาหลายวันแล้วแต่ออกให้เลยแล้วกัน คนนี้จัดการสมาชิก66วันอันนี้ออกเลยแล้วกัน นานๆทีผมจะมาเช็คทีนะครับว่าใครไม่ได้ออนประมาณเดือนหนึ่งผมก็จะเชิญออกเลยนะ30วันนะครับอันนี้น่าจะเลิกเลยมาละ26วันยังได้อยู่45อันนี้ออกเลยแล้วกันนะไป มันเชิญออกได้แค่ประมาณนี้ป่ะ ใช่3คนโอเค ผมก็จะพยายามหาคนเข้ามาในกิลเยอะนะครับผมก็เนี่ยสมบัติกิลผมก็เต็มแล้ว ถ้าใครอยากอยู่กับผมก็เข้ามาได้นะครับผมก็เล่นทุกวันก็จะดีมากเลยนะมาช่วยทำกิจกิลช่วยตีบอสกิลอะไรเงี้ย เราเป็นกิลชิวๆนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ถ้าใครอยากเล่นแบบซีเรียสก็ไปอยู่กิลอื่นเถอะเพราะว่ากิลผมเนี่ยมัน เล่นแบบเล่นเอาสนุกนะครับเกมนี้ผมไม่ได้เล่นเอาแบบจริงจังอะเนาะ อัปเกรดอัปเกรด อะไรที่อัปเกรดได้ก็อัพไปนะครับตอนนี้11อันแล้วอันนี้อัพได้15อือฮึ สมบัติกิลบางอันมันก็บวก stat ได้นะบางแค่เฉพาะบางอันนะครับผม อันไหนจะอัพแล้วอันนี้จะอัพอันไหนจะอัพก็ลองกดดูเผื่อมันอัพได้2อันนี้อัพได้โอเค1อัน อันนี้อัพได้พอดีเลย อือฮึ อัพอันนี้ โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ แล้วเรามาปิดท้ายด้วยนี้กันเลยดีกว่านะครับผมกับการเปิดตู้แสงจันทร์ปิดท้ายใน multi หนึ่งนะ ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะเปิดครบ 250 ไหมจะได้แสงจันทร์เพิ่มอีก1ตัว แต่ถ้าเปิดครบจะได้ดีมากเลยนะ มาดูซิว่า 0.3% จะอยู่ข้างผมหรือเปล่านะครับผม เพราะว่า 0.5 0.05% ก็อยู่ข้างผมมาแล้ว ดังนั้น 0.3 ก็ต้องออกให้ผมด้วยเหมือนกันนะครับผม ถ้าจะให้คลิปนี้มัน success จริงๆอะนะ ยิ้มเถอะตาหวาน เพราะตู้นี้ไม่ออกยากมาก ขอบคุณมาก กี่ตัว คำถามคือกี่ตัวเว้ย กี่ตัว คำถาม ตัวเดียว ลุ้นกันนะครับว่าจะใช่แสงจันทร์หรือเปล่านะครับผม เพราะว่าตู้นี้เนี่ยแม่งออกยากมากนะกับ epic ดูที่ว่าตัวอะไร epic โอเค epic ก็คือ epic นะฮะ มา โอ้โห เห็นตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงปิดคลิปเลยเหรอ ซากุระ ผมเป็นอะไรกับคุณเนี่ย ฮะ โอ้โห ท่าทางจะรักผมมากจริงๆนะเนี่ยซากุระ ออกให้รัวๆเลยเนี่ย โอเคนะครับผม โอ้โห เครียดเลย เห็นอย่างนี้ผมเครียดเลยกับซากุระเนี่ย ให้ทำเป็นบ่อยๆวะ ผมไม่ได้ใช้เลยอ่ะเนี่ย
จะดีแค่ไหน
เห็นปะ ยังไม่ได้อัพ skill เลยเนี่ย
ถ้าการผจญภัยคือการไปปิกนิก
โอ้ ตาย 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 โอเคนะครับผมท่านผู้ชมคลิปก็จะจบแล้วนะครับ ถ้าใครได้บูพายกี่ดาวก็บอกกันด้วยนะครับผม งั้นก็แปลว่าสัตว์ในคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ